าวราศีพฤษภเนี่ย นะคะไพ่ประจำราศีของคุณคือไพ่ใบไหนเคยรู้ไหมจ๊ะ พ่อพฤษภแม่พฤษภจ้า คุณได้ไพ่พระจ้าคุณเป็นพ่อพระแม่พระจ้า บางทีคุณก็บางคนก็จะหน้าผากกว้างๆหัวดูเถิกๆหน่อยหรืออาจจะมีพุงเบาๆนะคะไพ่แบบนี้ดีนะดียังไงรู้ปะ ถ้าเกิดสนใจในเรื่องธรรมะเนี่ยคุณก็จะโอเคไปเลยเป็นไพ่ครูบาอาจารย์ได้ชอบบอกชอบสอนบางทีก็จะมี feel แบบแก่กว่าวัยด้วยนะคะเป็นแบบนั้นไหม ถ้าเกิดว่าจะเสริมดวงอะไรดีได้ไพ่พระมาเนี่ยในนี้มันบอกเลยนะบางทีไม่ต้องไปไหว้ที่ไหนไกลหรอก ถ้าคุณรู้จักให้อภัยคนอื่นเนาะหรือดูแลคนในบ้านได้เนี่ยดีมากหัวเถิกๆไหมคนราศีพฤษภเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะเนาะไพ่ไม่เสียหายเป็นไพ่ดีเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นอะไรอย่างนี้ได้ดีดีด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าอย่าขี้บ่นเกินไปนะเพราะบางทีคุณก็จะแอบขี้บ่นไปหน่อยจนอาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งเราก็ได้อย่าขี้บ่นอย่าขี้บ่นแล้วบางทีเราจะมีความรู้สึกแบบเป็นห่วงคนอื่นรักคนอื่นเหมือนลูกเป็นห่วงเอาเรื่องเขามาคิดทั้งหมดเลยบางทีอ่ะมันก็จะไม่ดีเพราะบางทีเราก็จะมีความรู้สึกแบบว่าเอ้ยมาถามแล้วทำไมไม่ทำแบบนั้น มาถามแล้วทำไมไม่ทำแบบนี้ บางทีเราก็จะรู้สึกแอบนอยเพราะฉะนั้นถ้าหวังดีกับใครแนะนำอะไรใครไปไม่ต้องไปคาดหวังทำก็ทำไม่ทำก็ช่างถือว่าเราหวังดีแล้วอย่าเอาเรื่องเขามาคิดทั้งหมดเดี๋ยวเครียดระวังแบบพวกผมร่วงผมบางปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะด้วย เนาะไพ่ดีอันเนี้ยถ้าเกิดตั้งใจทำอะไรดีๆแล้วถ้าตั้งใจทำอะไรนานๆแล้วตอนแก่จะสบายนะ ทำไปเลยทำนานๆถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยอายุเพิ่ง25 26อายุต้นๆน่ะไม่ต้องกังวลบางคนพอเข้าสู่วัย50มันหมายถึงความมั่นคงแล้วแหละ เนาะ อ่ะมาจ้ะขอบคุณใจส้มนะ ขอใจส้มเป็นค่าวิชาเป็นค่าครูหรือเคราะห์ใจให้กันหน่อย นะคะอ่ะ มาต่อนะดวงวันพรุ่งนี้ ชาวราศีพฤษภอย่าลืมนะฟังลัคนาด้วยเพราะลัคนาเนี่ยแม่นเพราะมันมีเวลาเกิดด้วยเนาะถ้าใครไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันลัคนาอะไรไปเสิร์ชดูใน Google นะแล้วบอกว่าวิธีดูลัคนามันจะมีตารางเทียบให้ก็ไปเทียบเนาะ พรุ่งนี้จ้ะ ขอให้พรุ่งนี้ ดวงดีนะ วันพรุ่งนี้ชาวราศีพฤษภ วันพรุ่งนี้ก็วันที่23เนาะ นะคะพรุ่งนี้จะมีเรื่องต้องจัดการนะ บางทีมันต้องลุยงานจัดการปัญหาอะไรหลายๆอย่างมันถึงเวลาต้องจัดการนะคะประตูงานถามว่าเปิดไหมก็เปิดประตูเงินก็เปิด มีดวงไปงานเลี้ยงมีดวงไปปาร์ตี้มีดวงว้าวว้าวว้าวเกี่ยวกับเรื่องเงินเพราะฉะนั้นคนค้าขายให้ขยันคนจะไปเซ็นสัญญางานคนจะไปลุยงานให้ลุยเลย เพราะมันหมายถึงว่าถึงเวลาต้องลุยแล้วล่ะเงินถึงจะเข้าส่วนใครจะเปิดร้านลงทุนทำอะไรใหม่ๆถือว่าพรุ่งนี้เป็นวันดีอย่างหนึ่งของคุณนะคะ นะ เกิดระหว่างคือราศีใช่ไหมคะ อันนี้จ้ะ ราศี เวลาในช่วงนี้ใช่วันที่ที่เกิดนะคะพี่หวานทำวันที่ไว้ให้ด้วยเผื่อบางคนไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันเกิดยังไงในช่วงนี้นะ นะคะดูตามนี้เลยเนาะ ประตูรักเราเป็นยังไงประตูรักก็เปิด พรุ่งนี้จะไปขอความช่วยเหลือใครเรื่องอะไรก็ตามสำเร็จเห็นปะ ประตูมันเปิดอ่ะคนสองคนยืนอยู่แลกของขวัญกันคุณจะเอาของขวัญไปให้เขาคุณจะยื่นหมูยื่นแมวคุณจะขอความช่วยเหลือเรื่องงานคุณจะหยิบยืม มันถึงเวลาที่จะต้องได้เพราะฉะนั้นจะไปคุยงานดีลงานเจรจางานจะไปจีบแฟนไปง้อแฟนไปหาเพื่อนไปเที่ยวไปกินไปเลยจ้ะแต่งตัวสวยๆด้วยพรุ่งนี้คุณจะดูสง่าโดดเด่นมีพลังพิเศษมากกว่าคนอื่นแต่ว่าคำพูดคำจาต้องระวังนิดนึงเพราะพรุ่งนี้จะพูดแรง คำพูดจะเชื่อดเฉือน ไม่เอานะ มาต่อเนาะอันนี้เรื่องรักจะไปเดทจะไปเที่ยวเดี๋ยวจะมีคนมาขายขนมจีบห้ามคิ้วผูกโบจะได้ดูมีเสน่ห์เพราะมันดูมีพลังอำมหิตนิดนึงช่วงนี้มันดูเครียดไปหมดเลยบางคนเครียดตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ เนาะ ความสุขปาร์ตี้งานเลี้ยงกินของอร่อยหลังเที่ยงเป็นต้นไปเลยจ้ะมีว้าวหลายๆคนตั้งแต่10 โมงแล้ววันพรุ่งนี้เนาะ จะมีคนมาจีบพรุ่งนี้เนี่ยจะมี feel แข็งแรงดีแต่จะมี feel เหมือนแบบอยู่ดีก็ปวดกล้ามเนื้ออยู่ดีก็ข้อเคล็ดอยู่ดีก็ตึงมือมันจะมี feel ไปซื้อยามากินเอง ตามนั้นนะอันนี้พรุ่งนี้ happy ดีมีความสุขอภัยสมหวังมีความสุข นะคะแต่มันจะมี feel น้อยอกน้อยใจคนที่เรารักนะถ้าตกงานเนี่ยบางทีจะหางานยากถ้าเลือกยากนะถ้าเลือกมากคนที่เป็นระดับหัวหน้าวันพรุ่งนี้คุณจะพูดไม่ค่อยดีกับลูกน้องเพราะบางทีลูกน้องเครียดลูกน้องทำงานไม่เต็มที่บางทีคุณก็ป่วยอารมณ์อะนะหรือเขาป่วยทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจได้ด้วย เนาะตามนั้นนะคะจะไปเที่ยวไปเดทไปดื่มกับใครไปเลยเช้าเช้าหงุดหงิดหัวใจนิดนึงนะคะ เนาะสีเสริมดวงวันพรุ่งนี้ นะคะ สีเสริมดวงวันพรุ่งนี้เป็นโทนเขียวนะ การทำบุญเสริมดวงนะคะเนาะทำบุญเกี่ยวกับพวกยารักษาโรคน้ำอบน้ำหอมยาดมยาอมยาหม่อง นะคะได้หมดเลย นะ นะจ๊ะอ่ะมาต่อ นะคะ มีโอกาสพบรักนะคะตัวเองถ้างอนกับแฟนงอนกับเพื่อนงอนกับใครพรุ่งนี้ไปง้อนะเลขจ้ะ102 102นะคะ เนาะ102นะ